ไม่ติดเลยสักรอบคือพี่สรุปว่ามันทับครับทับ 100% เพราะว่าเมื่อวานที่พี่ลองสี่ตามันไม่ออกเลยสักรอบครับสักรอบเดียวไม่ออกเลย พี่จะลองให้สักสี่รอบนี่รอบที่สองครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
stream หายหมุนยังหายแล้วหายแล้วโหเมื่อกี้ห
แล้ว
มุนแบบกูเห็นแล้วมาหมุนจริงแต่เกมกูไม่
แป๊บเดียว
lag นะ
Double 12
เมื่อกี้ที่ของกูเสียงกระตุกไหมก็ไม่กระตุกนะแต่น่าจะหมุนเพราะ YouTube หรือเปล่าเมื่อกี้แต่หมุนจริงกูเห็นเลยว่ากูดูของตัวเองอยู่
ไอ้
Double 2
พี่เล่น 2M ครับเอาจริงๆนะ คนที่จะเล่น 10M อ่ะก็ต่อเมื่อเป็น
ตาฉันแล้ว
อะไรว่าแบบดันคะแนนอ่ะคะแนนแบบ 20-30 ล้านอ่ะเขาเล่นห้อง 10M ครับแต่พี่ไม่พี่เก็บกุญแจครับพี่เน้นเร็ววันนี้พี่แบบ เก็บกุญแจเอาคูณ5สองรอบอ่ะสองรอบแล้วเก็บแค่วันละสองรอบ7 วันพี่สบายอ่ะมันไม่เสียเวลาดีครับ
10
ไปข้างหน้าติดนะ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
ไปข้างหน้าติด
ตาฉันแล้ว
เออไม่อยากได้ลูเชียเอามาทำไมเฮ้ยของดีเลย
11
ทำไมอยากได้กระทา
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
บอลพอน่าจะทับนะทุกคนจริง ไม่ออกเลยไปข้างหน้าออกรัวๆ
Double
น่าจะทำแหละ
2เสี่ยงดวง
ทับ
มีอย่างอื่นกับเบิร์อยู่ปะล่ะ
มีหมวกนินจากับไปไฮเทคที่ขอตรงนี้แล้วมีจี้ใหม่
สร้างแลนด์
จี้ตึกลอยฟ้าแต่ไอดีเนี้ยกูไม่ทำ
นั่นสิ
ไม่ได้ทำไง เนี่ยพี่ที่ออกอันนึงคือตัวไอหนูไอตัวเนี้ยกับตึกไปตึกลอยฟ้าเว้ยน่าจะดีเว้ย
2
น่าจะดี
น่าจะทับเว้ย
มีกูไม่ทำไง
6
ประเด็นคือกูไม่ทำไง
น่าจะทับ
รอเลหลังมาแล้วกันไม่เป็นไรเลหลังเดี๋ยวมันก็มาอยู่แล้วแหละแต่จะมาแบบไหนก็ไม่รู้แต่มาแน่นอน
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
โอ้โหไทย2ได้3เจริญพร ขาดไปเดียว
ว่าไงปริญญา
ไฟกำลังจะออกแล้ว
เมื่อวานนี้ปิดอีกเหรอเมื่อวานเห็นไปพิมพ์ในช่องไหนว่าปิดตัวไหนครับ ไอช่อง NY อะไรสักอย่างอ่ะเห็นไปพิมพ์อยู่อ่ะใช่ไหมไม่รู้คนไหนพิมพ์จำไม่ได้ เฮ้ยอย่านะ วงการเกมเศรษฐีพี่รู้จักทุกคนนะครับ
โดนล็อกไอดีแล้วครับขาดใบเดียว
ล้มเหลว
พี่รู้จักทุกคนนะครับแต่เขารู้จักพี่ไหมไม่รู้นะงงไหม ในวงการเนี้ยพี่รู้จักทุกคนนะครับพี่เน้นเลยนะทุกช่องในเกมเศรษฐีใน YouTube และเพจรู้จักทุกคนครับแต่เขารู้จักพี่หรือเปล่าแค่นั้นเองอันนี้จริง
ปิดอีกไอดีนึง เอาไว้เอาไว้ไอดีไก่ดีวะดีลักอะ
4
อ๋อปิด ED อ๋อโอเคโอเคโอเค
Double 2
เมื่อวานพี่ไปเจอคนคนหนึ่งอ่ะเขาปิด2ตัว 33,000 เว้ย ปิด2ตัว 33,000 ชื่อช่องว่า
ตาฉันแล้วเทศกาล
ช่องเฮียอะไรวะ ไปหาก่อน เดี๋ยวแปะให้ช่องจริงพี่อยากให้ไปติดตามเขาหน่อยครับเขาเป็นช่องที่เป็นช่องที่ดีครับ
รู้จักเจจูนไหมครับ
4
ช่องที่ดีเพราะพี่รู้จักเป็นการส่วนตัวเป็นช่องที่ดีเดี๋ยวกูจำชื่อช่องเขาไม่ได้ประเด็น
เจจูนนะ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
ทุกคนกูจำชื่อช่องเขาไม่ได้เว้ย
ไม่ยากไม่ยากรู้จักเจจูนไหมครับ
กูจำชื่อช่องไม่ได้เฮ้ยกูรู้จักกับกูจำชื่อช่องไม่คืออะไรครับเนี่ยแป๊บนึงนะครับ
รู้จักเจจูนไหมครับ
แป๊บนึงนะสักครู่นะครับประวัติการเข้าชมสักครู่นะ อ้าวอ๋อตักกูเหรอ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
พี่อารู้จักเจจูนไหม บุคคลนี้ ไม่
12
เฮ้ยเจ๊จูนเหรอก็มาดิครับเจ๊จูนอ่ะก็มาดิครับ
ได้ใคร
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้วไฟกำลังจะออกแล้ว
แป๊บหนึ่งนะทุกคน
ย้อนกลับไป2 ปีเลย อีเวนต์นะย้อนกลับไปเมื่อ2 ปีที่แล้ว
ไหนวะเจอแล้ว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 
ฮัลโหลได้ยิน
อ่ะลองไปดูช่องเขาแต่จะติดตามหรือไม่ติดตามก็ได้นะครับ
อีเวนต์น่ะ
ลองไปดูช่องเขา
ที่กูส่งไปละเป็นไงดูยัง
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
บอก ย้อนกลับไป2018
ไม่ช่องนี้เขามันเว้ยบอกเลยว่าเขามันมาก มันจัดเดี๋ยวใช่ไหมใช่นะลิงก์เนี้ยถูกแล้ว
2018 เลยนะเว้ยไม่เล่นไม่มีเรือเลยไม่มีอะไรน่าสนใจเลย
คือเขาเป็นช่องที่เฮฮาเว้ยทุกคนพี่ชอบ
เออ ไม่มีอะไรน่าสนใจอะ
2ตาฉันแล้ว
แถมแบบ อะไรอะ
ไปข้างหน้าติดไหมเอ่ยทุกคนคิดว่าติดไหมปั๊บไปข้างหน้าติดอีกแล้วครับติด
10 สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้วไฟกำลังจะออกแล้ว
เนี่ยพี่ว่าเซตเนี้ยคือบอลทองไม่ติดเลยพี่ว่าใส่เป็นแปนเพิ่มดีกว่าไม่ก็ใส่เป็นดูดอะไรอย่างเงี้ยเพิ่ม
ถ้าเป็น
ใช้ได้ครับเนี่ย
ช่วง ถ้าเป็นช่วงของอซูเรนถ้าจะเป็นวันที่26
ไปข้างหน้าติดนะครับตอนนี้
กุมภาถึง
ไปข้างหน้าติด
5
เดี๋ยวก็ไปครับไปสร้างจุดสตาร์ทใหม่
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
มีนา ก็ช่วง2018
บอลทองไม่ออกนะเดี๋ยวพี่ลองให้อีก2รอบแต่ที่เขาเล่นมา2ตาเนี่ยตา2ตาแล้วไม่ออกเลยเว้ย
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ได้อะไรอะ ยัง
6
เฮ้ย
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
ยังลงไปลงมาได้ 4A มาสองสามตัว
10
ลงไปลงมาได้ 4A มาสองสามตัว
ตาฉันแล้ว
เฮีย
11
ได้แต่ 4A เออได้หลายตัวละ เฮีย ผมเติมแพ็ค อมดาวแพ็คอมดาว89ได้3,000
มัน 3,000นี่คือ
คุ้ม 3,000ลูกอม
มันการันตีหรือมันอันเนี้ยสูงสุดอะไม่รู้อะ
อย่างน้อย
รถไฟกำลัง
เหรอ
อย่างน้อยให้แพ็คละ 3,000มั้ง
จะออกแล้ว
ร่มดาวพี่ไม่เคยเติมเลยพี่เติมแต่เพชรอะถ้าเป็นเพชรอะ
ไม่รู้อ่ะ มันเป็น ช่วงเทศกาลนั้นอ่ะช่วงเทศกาลต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้ว
เติมอยู่
7
What 7เฉย
กรุณาเลือกจุดหมาย
อยู่นะ
ต่อไปเป็นอีเวนต์อะไรถ้ามันเดย์ของออสเตรเลียของเราใช่ไหม
3 4
ถ้ามันจะเดย์จริงๆก็จะเป็นของ
อันนี้
ซีซาออน เป็น สกิน
ต้นทองก็ยังไม่ติดอยู่ดีนะ
สามารถสร้างสถานีปลายทาง
อาจจะทับก็ได้พี่อ่ำ
4
เทศกาล โรงเรียนวันโรงเรียน
สร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว
เป็น
นาเดียพี่ก็ไม่ค่อยเจอครับด่านเนี้ย
ว่า
ตัวที่ไม่ค่อยเจอพวก อะไรวะเอาไว้อาชาก็ไม่ค่อยเจอชาละวันเจอเยอะชาละวันเจอเยอะมากเลยทุกคน
12
ชาละวันนี่เยอะจัดเลยเอ้ยลืมบอกว่าชาละวันคือแบบเกลือนอะ
เออใช่มันคืออีเวนต์นั้น คาที่สามอาจารย์
เฮ้ย กูโดนขังไหมนะ
ต่อสู้อัน
จิตโลกกูมีจริงเปล่า
โลด
หมวกไทเทเนียมกูก็มีเพื่อนเรียบร้
รีรัน อ๋อเรื่องขังด้วย
อย หมวกไทเทเนียมกูก็มีหมวกไทเทเนียมไม่ติดไม่พอโดนขังด้วยสวย
สร้างแลนด์มาร์ค ไฟกำลังจะออกแล้ว
โดนขังด้วย
สวยพี่สวย skill กูไม่ออกเลยไอ้สัตว์
เมื่อวันโรงเรียนใหม่ซากุระเหล็ก
กูจะมาลองบอลทองว่าติดไหมเพื่อนขอร้องล่ะ
อันนี้
ติดสักทีให้กูชื่นใจหน่อยครับเพื่อนจริง
อันนี้จะเป็นของวันวิ่งนะ เมจอ
3
ไปข้างหน้าติดไหม
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
ไปข้างหน้าติด ไปข้างหน้าติดโอเค
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
นี่เขากับเงาแบบไม่หยุดเลยนะ
อีเวนต์ต่อไปจะเป็นนางงานโตะ
ไปสร้างนี่ดีกว่าปั๊บ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
ที่จะมาจริงๆอ่ะขึ้นนางาโตะ อืม
9
ดัก โอ้โหเจ็ดโลเขาออกไอ้สัตว์แต่เมื่อกี้กูโดนขังกูจำได้ว่ากูโดนขังไม่เป็นไรกูโดนขัง
โล
ตาฉันแล้ว9
ฮะ what
ไม่นะ ยึดพื้นที่สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้วจุดหมาย
ต้องอย่างนี้สิครับมานี่ก่อนทีหนึ่ง
ไม่นะ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้วไฟกำลังจะออกแล้ว
ทำไมกันล่ะ ทำไมไม่ใช่ทำไมไม่ใช่หาว
คือเขามีโล่ตลอดเวลาเลยทุกคนบอกก่อนก็ไม่ไหวนะบางที
ทำไมไม่ใช่หาว
คือการที่จะฆ่าเขา การที่ตัวละครที่เสียเพชรฆ่าตัวละครฟรีนี่มันสิ่งที่ยากใช่3 วันติดดีกว่ามันจะแล้วแต่โชคชะตาครับ
เอ้ยแต่มันเลิกออฟไม่ได้ไง เราเหนือกว่าเรื่องออฟนะ
12
ใช่หรอ
เออเขาต้องสุ่มออฟแล้วเขาไม่สามารถเปลี่ยนออฟได้ไง
ตาฉันแล้ว double 2
มันเป็นที่เช่า
โอ้โห
เราถาวรเรามีออฟออฟกูอ่ะถ้าเขาได้ออฟเปิ้ลสอง
เอาสิ เอาสิ take มึงกู take มึงกู take me home
สองได้ต้องแสนหนึ่งเราเสียเปรียบแล้ว
country road you the free อันแน
ถ้าไม่ได้ออฟกู 36ก็ขายข้าวโพด
่ ออกดีจังครับพี
ถูกไปแล้วสร้างแลนด์มาร์
่ครับออกดีเกิน
ใส่เตะกงขังแทนบอลทองเถอะ
ยังครับ พี่จะลองครับ พี่จะลองจี้ครับ ใครที่บอกอะไรพี่ตอนนี้พี่ไม่ทำเลยทั้งสิ้นครับ พี่จะลองจี้ครับ
ไม่หรอกมันใส่เตะ
พี่จะพิสูจน์ว่าบอลทองมันทับจริงๆ 100% เข้าใจไหมทุกคน พี่จะพิสูจน์ว่าบอลทองทับ 100% ครับ คือมีคนบอกว่าไม่ทับเว้ย
มันใส่เตะเหรอ
2
มีคนบอกไม่ทับ ใครไม่รู้เมื่อกี้บอกว่าไม่ทับ อ่ะกูลองให้ดูว่า เนี่ย มันไม่ทับจริงเหรอเนี่ย เนี่ยเล่นมา2ตาแล้วยังไม่ออกเลยสักรอบ
อะไรอะถ้าใส่เตะเหรอ
3สามารถสร้าง
อะไรอะ
ไปข้างหน้าติดสวย
สถานีต้นทางได้แล้ว
ถ้าดาร์กติดตั้งป้ายแล้วน้ำแข็งจะขึ้นตรง
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้
มานี่ก่อน
ป้ายทับ
แล้ว
ขึ้นน้ำแข็งจะตั้งทับ
สุดยอด
โอเค
ทับได้เหรอ มันไม่ใช่สร้างข้างๆเหรอ
7
มันบอกแล้วว่ามันจะไม่สร้างทับพวกป้ายขายแล้วก็ป้ายซื้อ
ใครบอกบอลทองไม่ทับวะ ใครบอกบอลทองไม่ทับวะ หายไปแล้วครับ คนที่บอกว่าบอลทองไม่ทับ ข้อความถูกถอดถอนครับ
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
โคลามี LW นะว่าเขาบอกบอลทองไม่ทับครับ เนี่ยพี่ลอง พี่ขอให้เอาให้สุดครับ เอาให้สุดว่า มันทับไหม พี่ขอเอาให้สุดเลย จะลองให้ดูไง
มาซาลีสักที
ตาฉันแล้ว
ลองให้สุด ลองให้สุด
12
เอาเหี้ยเก็บของทำตัวอยู่
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว 9 สามารถสร้าง
ไป
เออ
สถานีปลายทางได้แล้ว
ข้างหน้า
กูมือลั่นแล้ว
มานี่
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ก็ลองให้สุดครับลองสี่ตาครับ
มือลั่นไปแล้ว
ลองเลยเพื่อ
แล้วไปที่สถานี
มัน
มือลั่นใน
รถไฟ
เหมือนพวก
เรื่องอยู่อะอยากหา
Red Monster Red Monster บางตาก็ติดบางตาก็ไม่ติดด้วย เพราะอะไรก็ไม่เข้าใจ
ไม่ได้เลย
สำเร็จ
ได้ไม่ได้ทีเลยได้โจมา
คือบางทีเราลองแค่ตาสองตาไม่รู้ว่ามันต้องสักสี่ตาเพื่อความ
ไปแล้ว
ได้โจรขาวได้โจรขาวมากูคุ้มแล้วอ่ะเออ
สบายใจ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
แต่น่าจะทับแหละพี่ว่าน่าจะทับ
ได้โจรขาวกับแจ็คมา
จะออกแล้ว
เดี๋ยวพี่ลองอีกสักตาแล้วกันให้พี่เกียรติสี่ตาเดี๋ยวตานี้แล้วอีกตาหนึ่งพี่พอละ
อ๋อเหี้ยกูกลายเป็นคนเลี้ยงเด็กเรียบร้อยแล้ว
น่าจะทับแหละ แต่ต้องลองให้สุดนะ คือบางทีเราลองตาเดียวเราไม่รู้ผลเว้ยบางทีเกมมันไม่อวยมันก็ไม่ออกก็มี
แฟรี่แดนเซอร์ น้องแฟรี่ไง
ไปเที่ยวกลับเมืองกลับเป็นนักหนาครับเนี่ย
เอ้ยแต่เอเดเซนกูยังไม่มือลั่น
ทำไม skill มันไม่มาแบบขังแบบ ดักแบบขังกงวะ เอากลับอีกรอบนึงมารอบนึงเพื่อน
อะไร โอ้พี่อ้ามไอ้เหี้ยกูยังเสียดายเรื่องถาวันเลย <laughs> ไม่กิน skill น้องไปถาวัน
รถไฟกำลังจะออก ว
ก็ลองซื้อดูครับ มีตังค์ก็ลองเติมดูแต่พี่ไม่เติม
ใช่เหรอ
การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน
อยากยอมแพ้ว่ะ
ไม่นะ
ตัดการ์ดกูทีเพื่อน
ได้ไง ลองดูดิลองดูดิ
ตาฉันแล้ว
ก็กูต้องเก็บหินไปก่อนเพราะต้องใช้หินทุกประเภท
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
<laughs> ต้องใช้ทุกประเภทเลย แต่แจ็คทำได้เลย
เสี่ยงดวงเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
ยากกว่ารูเลอร์มีอะไรอีกวะ มีของ
Double 12
เออเตอร์อัตตัวเตอร์
ไม่พี่ที่พี่เล่นอย่างเงี้ยก็คือเหมือนพี่เล่น 3G ตอนเนี้ยมันฮองคือไม่มีอะไรออกเลยเว้ยพี่แค่มาลองเฉยๆครับพี่ไม่ได้ชนะเนาะ ลองเฉยๆลองให้มันรู้ว่าเออมันทับจริงๆนะจะได้ไม่มีคนบอกว่า
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
พี่ครับบอลทองไม่ทับครับพี่
ตัวไม่ค่อย
หลบสิ่งกีดขวางแล้วไปที่
เข้าใจไหมสกาย
ตัวสุดยอดเลยแต่
สถานีรถไฟ
เข้าใจไหมสกายจะได้ไม่มีคนบอกว่าเอ้ยพี่ครับบอลทองมันไม่ทับครับพี่
ของอะสุดยอดกว่า
เหลว
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาลบข้อความไปแล้วครับ
ตาฉันแล้ว
เพราะว่าเมื่อวานกูก็ลองอยู่แล้วว่าเอ้ยมันทับนะเมื่อวาน4 รอบไม่ออกเลยมันทับแหละ
แล้วก็อาตายิโก้กูอยากได้ตัวเดียว
เออ
Double 10
<laughs> น้องหมี
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้วไฟกำลังจะออกแล้ว
ลิงเนวนาไม่ค่อยเจอช่วงนี้ช่วงนี้เจอ
อยากได้โอชิตะอยากได้โอชิตะมากเลย
แต่ลิงนาเดีย กลับเงาอยากกลับอีกอยากกลับมึงกลับไปนักหนาครับเนี่ยกูจะเอาอะไรไปชนะครับเนี่
เนวนาอีกตัวหนึ่ง
ตาฉันแล้ว
ยกลับไม่หยุดเลยกูเหนื่อยแล้วนะครับนะ
ตัวหนึ่งว่าเกม เนวนาเอ้ยเดี๋ยวตัวต่อไปเป็นนี่เมโนว่า
เกม
11
ชื่อแม่น้ำสี่ที่เลย
โคตรเหนื่อยเลย
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
มันไม่ต้องลาก
แจ็คจ้า ถึงแล้วปันแจ็คจ้า
ยอด
โอ้โห ไม่แพง เมืองมันไม่แพง
นะ
11
ตาเดียวโคตรเหนื่อยเลย
วันนี้เหรอวันนี้เป็นอาร์ตซินพอดีเก็บง่าย
ตาฉันแล้ว
กูหาผงอยู่ผงดำกูไม่ drop เลย
12
ผงดำไม่ drop เลย
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
เมื่อกี้ไปข้างหน้าติด
เฮ้ยทำไมมากลับเมืองดีวะพี่อ้ำ
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
อะไรนะ
มันกี่เปอร์เซ็นต์วะ100% เลย
ไม่รู้อ่ะ
เงาเงา100% กลับเมือง
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
แชมเปี้ยนมันว่าราคาถูกลง
11
มาตอนล่าสุดเฮ้ยเดี๋ยวเขาเตรียมตัวเอาลิงมา
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
เสี่ยงดวงเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
อาจจะไม่ใช่แพทนี้ด้วยอาจจะเป็นแพทหน้า กับลิงเนี่ยว่า ลิงมาว่าหมวก
ไอ้เหี้ยทุกคนเกมตึงว่ะ เกมนึงมัน21 นาทีใช่ไหมเพลงเปลี่ยนละเสียงเพลงเปลี่ยนละตึงชัดๆไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ตึงไงสัตว์เลยอยู่ดีก็ตึง
ตาฉันแล้ว
พี่อาร์มจะแพ้ตัวอย่างนี้ไม่ได้นะ
แพ้มาแล้ว
9
แพ้มาแล้ว
โคตรตึง
เอาว่ะไอ้เหี้ย
โคตรตึง
ออฟแม่งดีด้วยออฟแม่งโคตรสูง
6
โคตรตึง
ตาฉันแล้ว
เอาละ กูว่า8นั่นไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์ ออกก่อนมะ
กาชาสุ่มครั้งเดียวแล้วกูได้มา2ตัวซึ่งมันไม่ถูกกันด้วย2ตัวเนี้ย
สวย
12สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
แต่ในนี้
เฮ้ยเมื่อกี้บอลทองติดอะไร
กำลังจะออกแล้ว
เฮ้ยบอลทองติดเฮ้ยบอลทองติดทุกคนไอ้เหี้ยติดบอลทองติดจริงไอ้สัตว์ติดจริงๆเฮ้ยมันไม่ทับ
1 8 ล้าน 8 ล้าน 8 ล้าน4 แสน
มันไม่ทับ
สถานีต้นทางได้แล้ว
มันไม่ทับไอ้สัตว์มันไม่ทับมันติดจริง
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
เฮ้ย ไอ้คนเมื่อกี้ขอโทษด้วยขอโทษด้วยชื่อเหี้ยอะไรวะไปไหนแล้วเนี่ยหาไม่เจอแล้วขอโทษครับมันติดบอลทองติดไอ้เหี้ยเอาว่ะเอาว่ะ
9
ไอ้แค่เล่นเขาสยับเลยเขาหายไปแล้วมั้งอะ
กูจะตัดคลิปนี้ไปแปะในเพจเจอกันคลิปนี้ไปแปะในเพจกูเจอกันบอกเลยว่าเจอกันเอาแปะในเพจแม่งเลย
กูได้รู้แล้วว่าตู้
ไอ้เหี้ยไม่ทับฮัลโหล
กูไปสำรวจมาแล้ว
มันไม่ทับเอาว่ะเนี่ยหมดไทเทเนียมทะลุครับไม่ทับ
แล้วเอ็นเอมีตัวอะไรมาบ้าง
สร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
เฮ้ยบอลทองติดอีกแล้ว
มีแต่ตัวกูอยากได้ทั้งนั้นเลย
กำลังจะออก
เฮ้ยบอลทองติดไอ้สกายบอลทองติดอีกแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันสรุปมันทับไม่ทับเหรอแล้วเมื่อวานที่กูลองสีตาคืออะไรครับ
ตัวที่จะมาใน ลอกหน้าคือมูซาชิ
คืออะไรคืออะไรก่อน
เบอร์เซิร์ก
ไอ้เหี้ยมันคืออะไรครับเนี่ย
หน้า
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
เอาไปข้างหน้าติดเอาเข้าไปเอา
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
แล้วก็ พอมาช่วง
ไอ้เหี้ยบอลทองติดไอ้ชิบหาย
พอถัดจากมูซาชิก็จะกลายเป็นของเมอร์ลิน
ยอด
เคียเมอร์ลินก็มา
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
เมอร์ลินเสร็จก็มีกิลกาเมสเออ
เฮ้ย ใช่เหรอ
กิ
สรุปไม่ทับเหรอ
ลเมสเสร็จแล้วก็มาเป็นไอ้นี่สกาดี
ทุกคนครับพี่มีคำถามครับทุกคนสรุปมันไม่ทับเหรอครับ
เฮ้ย ตู้
พี่มีคำถามครับเมื่อวานสีตาที่พี่ลองใน
มันดูหมดแล้วไง
stream คืออะไรครับ คาสกายเมื่อวานสีตาที่กูลองใน stream คือไม่ออกเลยเว้ย
ก็เปิดบัตรตู้อะแล้วก็เพิ่มตัวเข้ามา แล้วมันจะนั่งไปนั่งดูอีเวนต์อีกรอบนึง
เฮ้ย
คืออีเวนต์มันเหมือนมีอีเวนต์อะไรขั้นมาต้นตีนหนึ่งอะสักรอบหนึ่งอะ
บอลทองไม่ทับพี่ขอโทษด้วย ไม่รู้ใครเมื่อกี้ที่ลบข้อความไปขอโทษด้วยนะครับคือข้อความไม่อยู่แล้วพี่ดูที่ข้อความหาย
เฮ้ยมันตรงทุกอย่างแล้ว เนี่ยแหละ
ขอโทษด้วยนะครับบอลทองไม่ทับนะครับทุกคนครับบอลทองไม่ทับนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ออกโคตรเหี้ยเลยครับคือมันแทบไม่ออกเลยครับนะฮะ
กำลัง ไอ้บีบีก็ถูกแล้ว แต่บีบีกูไม่รู้อ่ะว่ามาได้ไงไอ้ตู้เนี้ย
เดี๋ยวพี่ลองอีกรอบ
แต่มันถัดมาอีกตู้นึงไง
พี่ขอลองอีกรอบนะครับเดี๋ยวตาหน้าขอเปลี่ยนที่ ยกเซตเลยโอเคขออีกรอบขออีกรอบ
เอาไว้กูยงมา10,000รูปดาวใครไม่มีแลกนะเฮ้ยมีอยู่แล้ว
พี่แรก เนี่ยกูแรกใส่ไอดีนี้ด้วย10,000อ่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ของดีของดีตัวเนี้ย คนสุดยอดเลย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มาดิซารีไป
ไว้กูยงแนะนำให้เล่นด่านโลกครับด่านเดียว only เลยครับด่านอื่นอย่าไปหาทำนะเด็ดขาดแนะนำเลยอย่าไปหาทำ
Double 4
สรุปบอลทองได้ครับทุกคน
สร้างแลนด์มาร์ค
ไอ้เหี้ยได้เฉยกูตื่นเต้น
เฮ้ย แจ็คอัพอันติได้แล้ว
จัด
4ตาฉันแล้ว
อัพอันติเป็นอะไรวะ เอาเบียร์ตีด้วยเหรอ เบี้ยพวกกูด้วยเหรอ
ตาฉันแล้ว
ต่อต้านหน่วยอ๋อระดับเกียร์ อ่าฮะ ทำความเสียหายโดยไม่สนจะป้องรับป้องกันกับศัตรูหนึ่งตัว
อ้าวเมืองกู
เจ๋งอะ
อ๋อ
เรียบร้อย
พื้นที่ถูกยึดไปแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวค่อยทำ เกลียด ไม่มีผงอะ
เฮ้ยนายเรามีโล่อยู่นะ
ฉันแล้ว
เรามีโล่นะ
3
มึงขู่เขาอย่างนี้เหรอ
60ผ่านไปยังเงียบอยู่นะ
แคตเตอร์เหรอแคตเตอร์เอา อาเตอร์มาดีด้วย
4
โอ้
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
assassin นี่ต้องเจออาเตอร์ ของดีเจ โอเดบิโอ เรื่องของมันวะ
4
มาทำอะไรอยู่มันเรียนเหรอ
ไม่รู้ดิมันเสาร์นะไม่เรียนจริงเหรอไปข้างหน้าติดครับ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
นอนมั้งไม่นอนก็เล่นเกมอะ สักอย่าง
เฮ้ย
ลูลูกับมีเมียนไม่น่าแรกยาวจี้แต่มีหมดแล้ว
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้วไฟกำลังจะออกแล้ว
อ๋อไฮโลอะ
เอ้าตกแล้วไม่สร้างจุดนี้เหรอวะ
5
เอออาจจะไม่สร้าง
ตาฉันแล้ว Double 12รถไฟกำลังจะออกแล้ว
แฟนไดแมนชั่น 70,000แพงเกินตอนนั้นยังไม่
หลบสิ่งกีดขวางแล้วไปที่สถานีรถไฟ
เคยมาขาย40,000อ่ะพี่ไปย้อนดู stream ของตัวเองมาเพราะว่าพี่กดมาเหมือนกัน
ก็บอกว่าม
กดใส่ดีไก่
ั
ใช่มันแต่มันขายนั้นอมดาวครั้งใหญ่ไงมันไม่ได้ขายตอนแบบนี้ไง
นเป็นถาว รอันนั้นมันจำกัดเวลา
ถึงสถานีรถไฟแล้ว
มันเป็นยังไงอะเขาเรียกว่ามันเป็นช่วงเวลาจำกัดไง
เทคเมืองดีวะ
ใช้การป้องกันนะ
โอ้โหเทคเมืองไม่ติด
อ๋อ
เจ็ดโลกูมีจริงไหม
อันนี้มันเหมือนแบบกระหน่ำลด summer sale อ่ะเออ
เจ็ดโลไม่มีจริงว่ะ
ยึดพื้นที่สามารถสร้างสถานีต้นทางได้
เจ็ดโล
โดนสร้างโลมา
แล้ว
ไม่มีจริงทุกคน
บ่อยจัด
10
โหโดนสร้างโลกพี่ปิดไป1,900อ่ะ
เจ๋งอะ
ต่ำสุดอ่ะตอนนั้นที่มันมาเลหลังรอบไหนไม่รู้อ่ะแล้วคนเขาปิดกันเยอะแยะโดนสร้างโลกอ่ะถ้าใครตอนนั้นคนที่ไม่มีเพชรโคตรเสียดายอ่ะบอกเลย
200%
สร้างแลนด์มาร์ค เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน
ไม่ได้ไปหินเดี๋ยวต้องเก็บหินเผื่อโจรนะ เฮ้ยเนี่ยเงาเยอะๆเนี่ยชอบเลย
Double 12
ดอกเถอะหงส์อ่ะ
ตาฉันแล้ว Double 2
เรื่องของปีอ่ะฮะ
ผมต้องการ หงส์สีดำ
ตาฉันแล้ว5
เฮ้ยกล่องทองนี้ใช่เลยเนี่ยแหละมาละ
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
อ่ะวันทองไม่ติด
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
<laughs> แล้วมันติดโคตรยากเลย
วันทองติดยากมากใช่แต่ไม่เก็ตติด2ทีติดกูตื่นเต้นนะบอกแค่นี้เลยแต่ว่ามันได้เว้ยแต่โอกาสติดคือเฮี้ยมากน้อยจัด
ตอนนั้นหนึ่งเนื้อบอกแบบจากปกติก็น้อยอยู่แล้วเฮียกลายเป็นน้อยน้อยเฮีย
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
คือเมื่อวานเล่นไป 4 รอบคือไม่ติดเลยสักรอบเว้ย
ตาฉันแล้ว
บอลทอง บอลทอง55หรือ15เฮ้ย 15มากกว่า
ฮ่าฮ่า
วัตโฮกุมาเหอะไม่กลัวหรอก
4
มอน
ไปข้างหน้าติดได้ปะ
เฮ้ย
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
สวย ไปรถไฟ
มาเถอะเฮ้ยเผื่อได้บอลดับดีป่ะ
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
โอ้ไม่ได้เด้อเฮีย
ลบสิ่งกีดขวางแล้วไปที่สถานีรถไฟ
ไม่ได้ด้วยมอน
สำเร็จ
ไอซัสซินเนี่ย
สำเร็จ
โอ้โห
เหลว
นิดเดียว
ตัวคล้ายๆมันคือตัวอะไรวะคือตัวอะไรกูก็จำไม่ได้ กูจำชื่อไม่ได้ โอ้ยจอดกูยังไม่ได้อัพเลยนี่หว่าไม่เรื่องกูเลย เออมีโอกาสดอก จากไอตัวคล้ายๆสัตว์ประหลาดที่มันไม่มีตา
เอาเจ็ตโลเขาหมดเหรอ อ๋อเจ็ตโลหมดโอเค
อืมมีโอกาสโผล่
12ตาฉันแล้ว
โอ้โห6
6
ดูที่ปอแคตเตอร์มันดีกว่า
ไปข้างหน้าติดขอร้อง
ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวไว้ไปเยอะ
ไม่ 5ได้ปะ5 5 5แล้วสร้างด้วยขอร้องล่ะจริง เออ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้วรถไฟกำลังจะออก
บอลทองไม่ติดโอเคบอลทองยังไม่ติดนะบอลทองยังไม่ติด
แต่ติด <laughs> แต่โอกาสติดได้
แล้ว
มาลีตาลีไป
ลุงหนุ่มถ้าบอลทองออกนะมึงแต่เมื่อกี้มันออกไป2ทีติดกูงงแบบงงในงงอ่ะทุกคนนะครับเออ
ตาฉันแล้ว
แรกกับเฟิงรวมดาว
อย่าคิดอย่างนั้นบางคนถ้าอยากได้อย่างพี่อ่ะอยากได้ไว้กูยงเหรอกูกดใน stream แล้วเมื่อวานอ่ะกดใน stream เลย
ตัวที่อยากได้น่าจะแชมเปี้ยนยังไม่มี
อยากได้ก็กด
เมื่อกี้เกมสงสาร
5
<laughs> เมื่อกี้เกมสงสารเลยให้และให้ติดไปรอบสองรอบแล้วก็ไม่ติดอีกเลย
ตาฉัน
ไม่ก็ลองไงลองว่ามันมันติดมันทับจริงไหมก็สรุปว่าไม่ทับนะครับแต่เปอร์เซ็นต์ออกโคตรเหี้ยเลยบอกแค่นี้เลยแทบไม่ออก
ไม่รู้ว่า
ตาฉันแล้ว
เมื่อไหร่ตัวบางใครจะมาอีกอะเพื่อตัวเปิดทีอะ
นั่นน่ะดิ
2
ล่าสุดก็เป็นมิเนียนอะ <laughs> เก็บนาฬิกาแล้วเปิดบางใครอะ
สามารถสร้างสถานีต้นทางได้แล้ว
ไว้ได้ผงอันนึง
สามารถสร้างสถานีปลายทางได้แล้ว
ก็ยังดี
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ไข่สามอันได้ไข่สี่อัน
ไกด์กูติดหน่อยไกด์
ได้20 อัน
ตาฉันแล้ว
ไม่ติด โอเค
9
ใช้ครั้งเดียว ค่าต่อไป
เฮ้ยบอลทอง
สร้างสถานี
ใช้ของ
เย็ดเค
ต้นทางได้แล้ว
ที่แม่งดูว่ายากกว่าแต่แม่งสนุกเลย
บอลทองติดอย่างนี้แล้วกูทำไงอะ
อืม
ลากไม่ได้โหลลากไม่ได้
ทำไมอะ
มันลากไม่ได้มันไม่มีอะไรให้ลากมานี่แล้วกันบอลทองติดบอลทองติดบอลทองติดเอาไปข้างหน้าว่ะ
ติดแหละ
สามารถสร้างสถานี
ไปข้างหน้า
บอลทองติดบอลทองติด
ปลายทางได้แล้ว
ไปข้างหน้าเอามานี่มานี่มามานี่มาข้างนั้นน่ะมารถไฟอีกรอบนึง
รถไฟกำลังจะออกแล้ว หลบสิ่งกีดขวางแล้วไปที่สถานีรถไฟ
ติดไหวเฮียติดโอ้ยมันติดไอ้เฮียมันติดแต่มันน้อยเกิน
ล้มเหลว
มันติด
เอาอ่ะ มันต้องมีบอลเพชรแล้วอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ไม่เมื่อวานสตรีมเมอร์คนหนึ่งอ่ะช่องใหญ่เลยเขาบอกว่าบอลทองมันทับเว้ยกูจะไปเถียงเขาว่าไม่ทับนี่ไงเถียงได้แล้วคลิปกูก็มีกูตัดเดี๋ยวกูตัดก่อนแป๊บนึงกูตัดก่อน
มึงตัดเอาให้ตอนติดนะมึงไม่ต้องตัดทั้งหมดนะ นานน่ะ
<laughs>
12
กว่าจะติดอ่ะ เออว่าจะติดโหหนึ่งรอบ เรียกว่าเกมสงสารหรือเปล่าไม่รู้
ตาฉันแล้ว
ทุกคนอะไรก็เป็นไปได้ 99ยังไม่เคย
7
รีบจบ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 พอก่อนกูเบื่อละกูเบื่อละ
ติดเลย เบื่อไหม
รีบจบ กูเบื่อละไอ้เหี้ย
ฮ่าฮ่าฮ่าฉัน
ติดอยู่ติดอยู่ติดอยู่แต่โคตรเหนื่อยอ่ะนะ แป๊บหนึ่งนะครับ
วาดรูปวาด